สวัสดีครับพ่อพี่น้องนะครับผมวันนี้นะครับกสิภาพี่น้องมาเบิงควายงามๆราคาดีๆเช่นเคยนะครับผม วันนี้ผมพาพี่น้องมาอยู่ที่สิริรัตน์ฟาร์มนะครับคอกควายงามนะครับผมอยู่บ้านทองหลางนะครับผมตำบลบ้านหว้าอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น นะครับผมวันนี้ทางฟาร์มเพิ่นมีควายงามมาฝากอยู่3ตัวนะครับบ่ว่าจะเป็นสาวสวยที่ว่าเพิ่งผสม แล้วก็สาวน้อยลูกสาวสวยๆนะครับของเบิ่มพันล้านนะครับผมเดี๋ยวจังใดสิเข้าไปสอบถามข้อมูลกับพี่เพิ่นว่าสิเปิดราคาไหนเนี่ยนะครับผม สวัสดีครับพี่ครับ
ครับสวัสดีครับ
นะครับผมพี่ยุทธนะครับเนาะ
ครับผม
จากศิริรัตน์ฟาร์มนะครับวันนี้มีควายงามมาฝากพี่น้องแล้ว
ครับผม
เนี่ยผมเป็น แม่สาว
แม่สาวครับ
พึ่งผสมบ่ครับนี่
ครับเพิ่งผสมครับฟันคูเพิ่งขึ้นนะครับ
ฟันคูพึ่งขึ้นนะครับเนาะ
ครับผม
เพิ่นมีซื้อป่ะครับนี่
น้องพุ่นทรัพย์ครับ
น้องคูณทรัพย์
ครับผม
นะครับเพิ่นเป็นเล้ากอมั้งไหนพี่
ตัวนี้จะออกจะเป็นลูกเล่ากอของกล้วยน้องบัวครับ
เป็น เรากล้วยน้องบัวนะครับเนาะ
ครับผม
นะครับผมความสูงของเพิ่นตอนนี้
138บวกครับ
138บวกประกันไว้ที่138เลยเนาะ
ครับผม
นะครับผมท้องแรกนี่ผสมแล้วของ
ครับผม เก้าเจริญครับ
เก้าจะเลื่อนนะครับขอเบิ่งใบก่อนนะครับผม
ครับผม
ผสมอยู่ฟาร์มเขาเลยเนาะ
ครับผม
นะครับตั้งแต่วันที่24นะครับผมผ่านมาบ่กี่มื้อ
ครับผม
นะครับผมใส่ไป รอบแรกนี่
จับสัตว์พิษครับ
จับสัตว์พิษ
<laughs> คนมือไม่เลี้ยงครับผมแต่ว่าเทียสองนี่ผมว่านี่ติดแท้ครับ
อ๋อนะครับผม แม่น
แม่นแท้ครับ
แม่นเนาะ
ครับผม
รอบนี้ว่าน่าจะพลาด
ครับรอบนี้ว่าน่าจะพลาดครับ
ครับผมเพราะว่ารอบแรกจับสัตว์บ่ถึก
ครับผม
รอบนี้แม่นๆเลยใส่เก่าจะเลื่อน
ครับผม ครับ
นะครับหมอเพิ่นก็ว่าแม่นละ
ครับผมหมอก็ว่าแม่นครับแบบนี้
<laughs> นะครับผมเอามาเบิ่ง ความงามของเพิ่นที่เห็นเด่นๆพี่น้องครับนี่ โครงสร้างใหญ่นะครับแม่นี่มีความใหญ่ความหนาความยาวเลยนะครับเป็นโครงสร้างที่ smooth นะครับผมเบิ่งเอานะครับหนาเขาเปิดกว้าง
เอิกเผากันไง
นะครับคันซ้อนสวยอัตลักษณ์มีเห็นนะพี่เนาะ
ครับผม
นะครับตาแต้มแก้มจ้ำอ่องคอ3เซนผูกโบ นะครับอกเผาใหญ่สวยงาม แข้งขาดี
ครับเล็บใหญ่ครับ
เล็บใหญ่เนาะเอาออกมาให้พี่น้องเบิ้งพื้นนะครับ เดี๋ยวให้ผมเบิ้งเล็บเบิ้งหยังกัน ออกมาตรงนี้พี่
เล็บม่วนดีขนาดครับ
นะครับเบิ้งเอาเดี๋ยวผม
ผมครับเล็บ
ให้พี่น้องเบิ้งเล็บก้อนๆนี่ครับเบิ้งเอา
ครับผม
ขาใหญ่ตีนใหญ่ครับนี่เล็บ
ว่าสิมีรอยซี่หาบวกพี่ค่อยตัวนี้
สวย นะครับผมเพราะว่าเป็นยังเป็นสาวอยู่เนาะ
ยังเป็นสาวอยู่ครับ
ยังไม่ถึง3 ปีเพราะว่า
แม่ครับฟันคูเพิ่งขึ้นนะครับ
ฟันเพิ่งขึ้น อ๋อนะครับผมถุงเข่าขาวเขาไล่ซีขาเลยเบิ้งตีนใหญ่ๆพี่น้องครับนี่
เล็บปั๊มแตงมาก
ครับ หลังตรงสวย
ครับ
คอหนาเอามาเบิ้งขวัญเพิ่นแบบนี้
อ่างไง
ขวัญดีนะครับผมเกี่ยวงามนะครับตกตรงนี้แล้วก็ผ่านสวงมานะครับผม หามเงินหาทองสวยงาม ถ่ายใหญ่นะครับผมพุ่มหางนี่เป็นพั่ว งามเลยครับหางงามพร้อมหอดพื้นเกือบหอดพื้นเลย นะครับผมนมสีเต่าสวยๆนี่ครับมีขวัญไม่ห่างเปิดซีนพร้อมเพิ่นน่าจะใจถูกเก่งเนาะ
ครับผม
นะครับผมเราก่อมาดีเบิ้งโคนหางพี่น้อง หล่นมือนะครับในหล่นมือเลยสวยๆเชื่องเนาะ
เชื่องครับหูครับตัวนี้
หูคักนะครับนี่จับใบได้
ครับผม
นะครับมาเบิ้งขวัญฟังเนียนก่อน ขวัญดีนะครับผมมีความใหญ่ความหนาชัดเจน
ครับผม
มาเบิ้งตัวจริงกันได้พี่น้องครับนี่ในกล้องอาจจะบ่ใหญ่บ่หนาแต่ว่ามาเบิ้งใกล้ๆนี่เป็นควายที่โครงสร้างดีกระดูกใหญ่นะครับผม
โคสร้างไงครับตัวนี้
โครงสร้างใหญ่เลย นะผมมาจูงพี่ครับจูงพี่ น้อง
คุณทรัพย์ครับ
คูณทรัพย์เนาะ นะครับผม สูง138บวกนะครับทองแรกในผสมให้แล้วของเก่าเจริญนะครับผมโอกาสติดสูงเนาะ
โอกาสที่สู้ครับว่าผิดพลาดแท้ครับบัดนี้
รอบนี้แม่น
แม่นครับเมื่อไม่จับสัตว์รอบแรกผิดครับ
นะครับผม
ว่าเป็นข้วยขืนเอาไว้ทับครับ
<laughs> นะครับผมอ่ะนะครับผมสิเปิดราคาเลยครับนี่
ผมเปิดไป250,000ครับผม ครับ
250,000ราคานี้ก็ต้อนได้
ต่อรองได้ครับมาชมหน้าคอกเลยครับผม
มาชมหน้าคอในก้อนนะครับเนาะ
ครับ
มาเบิ่งความงามของเพิ่นนะครับมาจับมาบายเบิ่งนะครับเพิ่นสีหูสีเชื่องขึ้นในกล้องบ่นะครับขนาดผมจับผมบายก็ถือว่าเป็นควายที่เชื่องนะครับนี่เพราะว่าเพิ่น เป็นเราก่อมาดีเนาะ
ครับผมเราพอมาดี
สมาธิดี สมาธิดีนะครับแม่นี่ เด่นๆกับโครงสร้างกระดูกนะครับนี่กระดูกไง
โอ้โครงสร้างไงครับอยากให้มาชมตัวจริงแหละครับพี่
ครับผมเอาบอกเบอร์พี่น้องนี่พี่
098-180-5825ครับ
ของพี่ยุทธนะครับเนาะ
ครับผม
สิริรัตน์ฟาร์ม
ครับ
นะครับเปิดแม่สาวนะครับเพิ่งผสมนะครับท้องแรก นะครับของเก้าเจริญไว้ นะครับมีหลักฐานชัดเจนนะครับสูง138โครงสร้างใหญ่เลยไก่สิบวกไปหา139 40
ครับผมคันได้ตัวนี้ไปคุ้มเลยครับเนี่ย
ติดทองเก้าให้จะคุ้มครับเนาะ
โอ้โหใหญ่แบบ ผมว่าใหญ่มี140บวกขึ้นครับตัวนี้คันค่อยหน่อยอยู่
ครับผม
ครับ
250,000
ครับผม
ต่อรองราคากันได้
ต่อรองเลยครับ
เดี๋ยวเฮาเบิ้งตัวต่อไปกันที่ว่าเป็นสาวน้อยสวยๆอีกนะครับผมเอามาเบิ้งกันต่อเลยนะครับผมเป็นสาวน้อยสาวสวยๆนะครับผมมีซื้อป่ะครับพี่
น้องมังมี่ครับผม
น้องมั่งมีเพิ่นเป็นลูกสาวของใครครับพี่
ลูกสาวดาวเหนือครับ
ลูกสาวดาวเหนืออายุเพิ่นหลายเลยครับ
ปี7 เดือนครับผม
ประมาณนี้นะครับเนาะ
ครับ
ความสูงของเพิ่น
127ครับ
127แล้ว
ครับ
นะครับผมอันนี้คือเอกสารของเพิ่นเนาะ
ครับผม
ใบผสมของเพิ่น
ครับผม
นะครับผมเดี๋ยวให้พี่น้องเบิ้งเอกสารกันก่อน นะครับลูกสาวดาวเหนือหลอดเขียวอ่อนนะครับหลักฐานชัดเจนกำหนดคลอดประมาณเดือนพฤษภาประมาณนี้นะครับเนาะ นะครับตามใบของเพิ่นนะครับผม มาเบิ่งความงามของเพิ่นเห็นเด่นๆกับโครงสร้างนะครับมีความใหญ่ความหนากัน นะครับตามสายของเพิ่นเลย นะครับหน้าเขาเปิดเนาะ
ครับผม
หัวโหนกดีอัตลักษณ์เด่นชัดเจน
ครับนี่แหละครับสายดาวเหนือมันติดตาโปครับมันง่ายครับสายดาวเหนือติดตาโป
คือสายที่อุดรเพื่อนเนาะตาโปโป
แม่ครับสายพิดอนตาโปเราขนหลาย
ตาโปโปนะครับผม
ครับ มันจะเป็นข้วยเจ้าเนื้อครับซุ้มนี่ ครับ
สามอ่องผูกโบ
ครับ
นะครับแข้งขาใหญ่เล็บดีไม่ตัวนี้เนาะ
ครับผมว่ามีตำหนิรับประกันตำหนิครับ
นี่ครับข้อหนาพี่น้องครับนี่หนาชัดเจนเลย ขวนก็ดีหามเงินหามทองเกี่ยวงามนะครับผม นี่ครับจุงไปนิดนึงนะครับผมจุงไปข้างหน้านิดนึงเดี๋ยวผมเสียพี่น้องเบื้องท้ายเบื้องยังกัน เอามาเบื้องทางท้ายกันนะครับผมท้ายใหญ่ดีนะครับผมโคนหางใหญ่นมสีเต้าสวยๆนะครับอาจจะตื่นผมนิดนึงนะครับผม มีความลำตัวกับยาวดีเนาะพี่เนาะ
โอ้ลำตัวยาวครับตัวนี้
นะครับลำตัวยาวเหยียดเลยเบื้องเอาพี่น้องครับนี่
ครับ
เนื้อหนังเต็มหลังตรงสวย
เนื้อหนังเต็มครับ
เนี่ยครับผมโค้งสร้างดีเลยนะครับผมขวนเจียวมาหามือหนาทองมีครบ ถุงเท้าขาเขาไล่มีเล็บดี นะครับน้องมั่งมีนะครับผมลูกสาวดาวเหนือ
ครับผม
นะครับปี7 เดือนสูง127นะครับสิเปิดราคาเลยพี่
ผมเปิดไว้135,000ครับ ครับผม
135,000ราคานี่ก็ตอนที่เก่า
ราคาต่อรองเลยครับมาชมหน้าคอกเลยครับ
มาชมหน้าข้อกันได้
ครับ
นะครับผมมาเบิ้งตัวจริงกันก้อนเนาะ
ครับมาเบิ้งตัวจริงเลยครับ
นะครับสวยๆเลยสำหรับน้องมังมีเฮา ลูกสาวดาวเหนือมีใบมีหลอดครบ
ครับผม
นะครับ 135,000ต่อรองราคาได้เดี๋ยวเราเบิ้งตัวต่อไปกันนะครับผมเอามาเบิ้งตัวสุดท้ายกันนะครับผมเป็นสาวน้อยสาวสวยอีกตัวหนึ่ง
ครับ
นะครับผมเพิ่นมีซื้อบ่เนี่ยพี่
น้องลำรวยครับผม
น้องลำรวยเพิ่นเป็นลูกสาวไหมครับนี่
เบิ่มพันล้านครับ
ลูกสาวเบิ่มพันล้าน นะครับอายุของเพิ่น
ปี5 เดือนครับ
ปี5 เดือนสูงไรไหมพี่
ครับ 125ครับ
125ไม่หลุดเนาะ
ครับผม
นะครับผมขอเบิ้งเอกสารก่อนนะครับผมคือเอกสารของเพิ่น
ครับผม
มีใบมีหลอดชัดเจน
ครับ
นะครับผมกำหนดคลอดนะครับประมาณเดือนกรกฎา นะครับผมปี5 เดือนเนาะ
ครับผม
นะครับมาเบิ้งความงามของเพิ่นเป็นสีสวยดอกเหล้าสวยเลย นะครับหัวโหนกดีเขาเปิดสวยพี่น้องเบิ้งเขาเพิ่น
ครับ
นะครับหน้าเขาเปิดกว้าง อัตลักษณ์ชัดเจน ตาแต้มแก้มจ้ำอ่องคอนะครับผม อกเผาใหญ่แข้งขาดี
ครับผม
นะครับผมสวยงามเลยแม่โครงสร้างมาดีเพื่อน
ค่อยอ้างครับตัวนี้
อ่างดีเนาะ
อ้างดีครับตัวนี้
นะครับผมอ่างใหญ่ นะครับหลังยกท้ายยกเนาะ
ครับท้ายยก
ท้ายยกสูง บัน
สูงตัวนี้ค่อยสิสูงไปหนาครับตัวนี้
ท้ายก็ใหญ่ดี
แม่ปันท้ายใหญ่เปิดดีครับ
ตามสายของเพิ่น
ครับผม
นะครับนมสีเต่าเนาะ
ครับ
นะครับนมสีเต่าสวยๆนะครับผมแข้งขาดีเบิ่งแข้งขาเพิ่นโยกสูงเลย
ครับ
นี่ครับ
ค่อยสิสูงไปหนา
ควายสาวน้อยนะครับไว้ปี5 เดือนลูกสาวเบิ่มพันล้าน
ครับ
สูง125สิเปิดราคาได้พี่
ผมเปิดไป125,000ครับ ครับผม
125,000ต่อในทุกตัว
ต่อได้ทุกตัวครับ
นะครับผมมาชมอยู่หน้าคอกันก่อน
มาชมหนาควากได้ครับ
อยู่ในคอก็มีหลาย
ครับผม
กับใหญ่ๆกับมี
ครับ
แต่ว่ายังไม่ได้เปิดเนาะ
ครับผม
นะครับให้พี่น้องมาเบิ้งเอานะครับมาจีบเอา นะครับผมที่เปิดมานี่กันอยู่3ตัว ไม่ว่าจะเป็นสาวทองแรกที่ผสมก็จะเลื่อนนะครับเนาะ
ครับผม
นี่ครับสูง138ใหญ่ๆเลยแม่นี่250,000 แล้วก็ลูกสาวดาวเหนือ
ครับ
135,000
ครับ
ปิดท้ายด้วยน้องร่ำรวยนี่ลูกสาวบ่มพันล้าน
ครับผม
125,000
ครับผม
ตอนในทุกตัวนะครับผมบอกเบอร์พี่น้องไว้ลำนึงครับพี่ ครับ
098-180-5825 ครับ
ของพี่ยุทธนะครับผมสิริรัตน์ฟาร์มนะครับอยู่
ครับผม
บ้านทองหลางนะครับเนาะ อำเภอเมืองขอนแก่นเฮา
ครับผม
นะครับวันนี้มีโอกาสได้มาเปิดอีกรอบนึงนะครับหลังจากที่ปล่อยสาวสวยๆให้พี่น้องไปพัฒนาต่อเมื่อนี้ก็มีงามทุกตัวเลย
ครับผม ครับมาชมหนาคอเลยครับ มีหลายตัวให้เลือกนะครับผม
มีหลายตัวให้เลือกเนาะ
ครับผม
นะครับเพื่อมาเห็นของงามๆในครัวก็สิเอาไป
ครับ
นะครับผมพัฒนากันได้
ครับผม
เอามานี่ก็นะครับผมขอบคุณหลายนะที่ติดตามรับชมกันนะครับผมขันมีความงามราคาดีกสิภาพี่น้องมาเบิ้งมารับชมกันเคยนะผมอย่าลืมนะครับกดติดตามและกดแชร์เป็นกำลังใจช่องชาพาเที่ยวไว้ นะผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ